อ่ะ อุปกรณ์ต่อเติมบ้านเรามาถึงละ เปิดเลย นี่ได้ส่วนลดนะครับ ซื้อในแอปดำ ได้ส่วนลดมาด้วย จาก พันเจ็ดร้อย เหลืออยู่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท รวมส่ง แม็กเข้ามาเข้ามามึงอยากดูมึงเข้ามามึงจะได้ดูว่าของเทพมันเป็นยังไง นี่ก็คือสว่านไร้สายครับผม แรงบิดสูง ของโอซุกะ นี่หน้าตามันเป็น สั่งใช้เวลา วันนี้วันที่สองที่สามได้เลย นี่กล่องเขาทำดูดีอยู่นะเนี่ย เออว่ะ ดูดิ กล่องเขามามีมาตรฐานมากเลยดูสวยงามหิ้วแบบนี้นะ แบบว่าไม่ต้องไปถือกล่องให้วุ่นวายนะ มาพร้อมกล่อง นี่ตามที่เขาบอกมาก็คือสามารถต่อได้ ถ้ามีกล่องแบบนี้อีกอันนึงมาต่อปุ๊บ แล้วก็ล็อกเข้าไปนะฮะ นี่ก็เก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ โอเค เก็บน็อต เก็บคัตเตอร์ เก็บอะไรก็แล้วแต่ เปิดมาเจอคู่มือหนึ่งเล่ม อ่า ตะขอเกี่ยวหูเกง แล้วก็ดอกสำรอง ดอกจอเหล็ก จอไม้นะครับ แล้วก็หัวสกรู หัวแฉก หัวแบน ตัวสว่าน สว่านเป็นโมเดล อะไรวะ โมเดล โอ ซี เอช ดี แปดศูนย์สอง แบตเตอรี่ สองก้อนพร้อมแท่นชาร์จ แบตเตอรี่หนักอยู่นะ น้ำหนักดีอยู่นะครับ แบตเตอรี่มีไอ้นี่ด้วยนะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ด้วยนะ ประกัน อ่า มีลงทะเบียนรับสิทธิ์ประกันด้วย เดี๋ยวส่วน คิว อาร์ code ในการลงทะเบียนเราติดไว้ที่กล่องอ่ะ ชึบ พึบ นี่สั่งจากร้านของแจ็คเชี่ยวชาญในแอปดำเนาะ ที่แจ็คเชี่ยวชาญเขาให้คำแนะนำมาก็เลยจัดเลย ได้ส่วนลดด้วย สั่งตอนไลฟ์สด แท่นชาร์จก็เบาๆนะ นี่ ตัวสว่านปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดการใช้งานเป็นกระแทก เป็นขันสกรูนะครับ อันนี้เจาะธรรมดา อันนี้กระแทก บิด ฟังเสียงเลยก๊อกแก๊ก เฮ้ย ทำไมมันแน่นนะวะ จริงๆ ระบุโหมดควรจะเป็นลูกศรชี้ไหมอ่ะ อันนี้ทำไมมันไม่มีลูกศรชี้ไม่รู้ ทำไมมันดู ดู <laughs> ควรจะเป็นลูกศรชี้นะ เออ ลูกศรอยู่ด้านนี้ เนี่ย แล้วเรามองแนวนี้มันไม่ค่อยชัดนะ ต้องมันอยู่ด้าน เนี่ยอยู่ด้านหน้า แต่ว่าถ้าเราจะมองแบบนี้ดูมองยาก ดูแนวเส้นเอานะครับ การบิดปรับโหมดนี่ค่อนข้างยากนะ ดูทุลักทุเลไงไม่รู้ แต่การปรับ ปรับระดับความแรงของสว่านอะปรับง่ายอยู่ ไหลลื่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันพื้นที่สัมผัส พื้นที่การจับมันน้อยหน่อย เวลาปรับจะต้องจิกนิ้วอะ เออ เนี่ย เออ ต้องกำแบบนี้เลย มันถึงจะได้ กำแบบนี้เลย นะ จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะมันแข็งมาก นะ ลองใส่แบตดูดิ แบตเตอรี่ขนาด สองแอมป์ หนึ่งก้อน ส่วนตัวนี้ก็เป็นขนาด สองแอมป์เหมือนกัน ล็อกเลย ฟังเสียง ก็ใส่ดอกได้ สิบ มิลนะครับ หันเข้าหันออก โดยการปรับตรงนี้ เราปรับระดับ ยี่สิบ เลย เอาเป็นลองระดับหนึ่งดูที่เป็นไง ระดับหนึ่งก็ยังแรงอยู่ <laughs> โอเค มันล็อกแบบนี้ แกรกนี่ โอเค แรงสมใจ ผ่าน ติดต่อเลยครับ
เอ่อแบงค์ร้อยธนบัตรมาให้
ผ่าน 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 ผ่าน